แตก แตกแล้วแตกแล้วน้องนี่เป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหม
Yeah.
อ่าสวัสดีพี่น้องประชาชนนะวันนี้ขอบคุณมากที่มาต้อนรับผมในฐานะสสของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะลงเลือกตั้งเป็นนายกแต่ไม่เคยไปหาเสียงเลย แต่ได้เป็นเจ็ดปีแล้วเป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหม สวัสดีก่อนไทยเจะสายดองการยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Daejim รายการที่ใครไม่เล่ผมก็แก่ทุกคนโอ้น้องนินเอ็นมาวันนี้พี่หลวงมาที่ไหนโอ้ผามันสวยงามเหลือเกินวันนี้พี่หลวงมาอยู่ในเกม PUBG Steam ซึ่งช่วงนี้มันเป็นช่วงโปรโมชั่นนะเป็นช่วงที่ว่าให้ทุกคนในจับรถมาแข่งรถกันนะเป็นด้าน Fast and Furious ซึ่งวันนี้พี่หลวงคือดอนโดมินิกทอเรโตนะ มาเลยมา ไอ้ไอ้คุณมาทำอะไรกับผมครับ คุณไม่น่าผมหรอกว่าผมนี่เรียนมากับดอนมินิกโทเรโตเข้าใจไหม
Yeah.
ว้าวว้าวว้าวโอ้จนผมทำไมอ่ะจนผมทำไม <laughs> อ่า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 คุณไม่สามารถจนผมได้แล้วผมระดับไหนแล้วคุณก็ต้องรู้กันโอ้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 ออกนอกแมปได้ไง <laughs> กาต่างไหนดิกาต่างไหนโอ้ยเกือบตายไปเกือบตายไปพี่หลวงเกือบตายโอ้ยถูกยิงตายโอ้ยเคยยิงพี่หลวงวะเอ้คุณยิงผมได้อย่างไงอ่ะไม่พานเลยคุณไม่พานเลยเดี๋ยวพี่หลวงจะขึ้นไปบนนี้ก่อนนอน ยิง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 ระดับพี่หลวงแล้วต้องยิงมันมันต้องตายโดยนำมือพี่หลวงโอ้ยโอ้ยเคยยิงวะ เฮ้ยคุณยิงผมได้อย่างไรอ่ะเลวกันเฮ้ยยิงพี่หลวงไม่ได้เลยครับคุณยิงผมไม่ได้ก็ใจไหมเดี๋ยวพี่หลวงต้องยิงมันแน่นอนนะไอ้ตัวไหนที่มันยิงกล้ายิงพี่หลวงวะกล้าเยี่ยมกับพี่หลวงได้ไงอ่ะนี่เฮ้ยหวัดดีครับหวัดดีหวัดดี โอ้ อ้วนเวียน้องนิน โอ้โอ้เอื้อนเวียเฮ้ยนะอ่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 ะเปลี่ยนแม็กกลางอากาศเคยเห็นไหมน้องนินลูกได้ว่าไม่เคยเห็นใช่ไหม
No.
โอ้วิโลงนี่ระดับฝีมือขนาดนี้แล้วมันต้องเปลี่ยนแม็กกลางอากาศเฮ้ยสุดยอดจริงๆใครที่เกิดมาเป็นวิโลงนี่โชคดีเหลือเกิน อ่ะอ่ะอ่ะไอ้กี่โมยตายวงนี่กี่โมไม่ว่ากิมได้กับมวยตายวัดดีกับเปิดวัดดีกับเปิดวัดดีกับเปิดวัดดีกับวัดดีกับเปิดวัดดีกับเพื่อนไปหน่อยผมไปกันดิ
No.
ก้อยมันกายมาผมก็จะต้องโดนผมยิงแน่นอนเฮ้ย วัดดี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 โอ้แม็กมัดแล้ววัดดีกับเบิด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 โอ้ยก้อยยิงวะเฮ้ยมันยิงผมได้ไง มันเป็นไปไม่ได้เลยที่มันยิงผมมัน <laughs> ตายหลายครั้งเลยตายหลายรอบเลยดิเราอ่ะทำไงดีอันนี้พี่หลวงต้องยิงไม่ได้พอพี่หลวงคือดอนมินิกโทเรโทนะเรื่องพี่หลวงในรำเรียนมันเนิ่นนานแล้วไม่ว่าวินดีเซล ไม่ว่าวินเบนซินหรือว่าวินแอลกอฮอล์ก็เรียนมากับพี่หลวง โอ้ยอะไรนี่พี่หลวงมัวแล้วมัวแล้วไปไกลแล้วพี่หลวงจะมองจะมองไปไกลมาแล้ว เฮ้ยย่าจบเสร็จแล้วพี่หลวงอืมอืมจบได้ไงจบได้ไงมันจบแบบนี้ไม่ได้มันจบแบบนี้ไม่ได้ผมขออีกตาหนึ่งได้ไหมหืเมื่อกี้เป็นแค่การร้องเชิงนะลองเชิงก็แย่ว่าลองเชิงนิดหน่อยอยากรู้เหมือนกันว่าถ้าพี่หลวงเล่นอีกตาในนั้นจะเป็นยังไงมาดิพี่หลวงไม่ยอมพี่หลวงต้องเอาตีนึงให้ได้ตานี้เฮ้ยโดยฝีมือของพี่หลวงนี่มันก็เป็นไปได้อยู่แล้วไอ้ไรก็เกิดขึ้นได้นะแต่อยู่กับพี่หลวงแต่เป็นพี่หลวงนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้เข้าใจไหมมวยตายโอ่งเลยครับมวยตายโอ่งนี่อ่ะวันนี้ไม่โมไปได้เลยโอ้ก็ก็โตตีนะครับพี่หลวงไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
แต่เจตนา
อ่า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 สวัสดีพี่น้องประชาชนนะวันนี้ขอบคุณมากที่มาต้อนรับผมในฐานะสสของพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรเพื่อที่จะลงเลือกตั้งเป็นนายกแต่ไม่เคยไปหาเสียงเลย แต่ได้เป็นเจ็ดปีแล้วเป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหม มาน้องนินตอนนี้พี่ลงเอาบักกี้อยู่แล้วเอ้ายิงไม่ได้ที่เอ้ายิงก็แล้วมาถึงไกยิงก็แล้วพี่ลงเป็นไงพี่ลงสุดยอดไปเลยใช่ไหมตอนนี้พี่ลงกับบักกี้แล้วไม่ยอมแล้วโอ้ยโอ้ยเฮ้ยทำไมคุณมาชนผมทำไมคุณหน้าเรื่องผมเลยอะไรอ่าไม่ได้เลยคุณหน้าเรื่องผมใช่ไหมได้ได้ได้อ่าเรื่องผมคุณหน้าเรื่องผิดคนแล้วผมนี่ระดับน้อยแล้วไม่ใช่ระดับที่คุณสามารถจะมายุ่งวุ่นวายกับผมได้เข้าใจไหมผมนี่มันระดับฝีมือ เอส วัน เข้าใจไหมไม่ใช่ขี้ไก่ขี้กานะ แตก แตกแล้วแตกแล้วน้องดินเป็นไงสุดยอดไปเลยใช่ไหม อ่าผมตีสิบเจ็ดแล้วไม่ได้เลยแบบนี้อ่าที่บ้านแล้วพี่โลกีเปอีกแล้วน้องดินเฮ้ยสงสัยจะมีอีกมีอีกตา หลังเกณฑ์อ่าไม่ได้เลย เอฟ ซี มองพี่หลวงอยู่นี่กำลังจับตาจับตูดดูพี่หลวงอยู่ไม่ได้เลยพี่หลวงเปไม่ได้เลยไม่น้องดินพี่หลวงจะเก้าตีเท่าไรก็ไม่รู้แต่ว่าพี่หลวงจะยิงให้ได้สักสองสามตัวน้อยให้ไม่ได้มาแล้วครับอุ้ยมันไปมันไม่แล้วอะไม่แล้วพี่หลวงอยู่ตีรังตีสุดท้ายเลยไม่พลาดเลยพี่หลวงเฮ้ยต้องไปหลับคมนิดน้อยแล้วเลย โอ้ ตายเลยเป็นไงโดนกับผมบอกแล้วอย่ามาผมเลยครับ <laughs> มาก้าวตั้งมัจจุราชก็ต้องโดนแบบนี้แหละแตกเป็นธรรมดาอยู่แล้วเฮ้ยสุดยอดจริงๆเราเฮ้ยไม่อวยตัวเองไม่ได้บอกว่าสุดยอดจริงๆ ดูนะน้องเนนเดี๋ยวพี่หลวงจะยิงจะยิงเป็นจุดเลยนะไอตัวไหนเดี๋ยวก้าวมาแกพี่หลวงพี่หลวงยิงเป็นจุดคอยดู พี่หลวงได้ยินเสียง เฮ้ยคุณไปไหนอ่ะเร็วนักเลงเซงพี่หลวงมาเร็วพี่หลวงไว้ยิงเฮ้ยพี่หลวงว่าจะยิงมันสักหน่อยเฮ้ยมันเซงพี่หลวงไปเสียแล้วอ่ะไม่แล้วเราเฮ้ยปล่อยมันเซงเราได้ยังไง มันต้องมีนัดล้างตาแน่นอนนะเดี๋ยวคลิปหน้านัดล้างตาน้องนินพี่หลวงไม่ยอมพี่หลวงไม่ยอมจะจบทีที่พกเพราะว่าพี่หลวงเป็นที่หนึ่งตลอดกาลและตลอดไป สำหรับคำคมวันนี้ก็จะเลือกคำว่าให้ตุกแก่ตานตุกนั่นตึงตัวไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย